อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้นะครับก็จะกลับมารีวิว Nerf กันเหมือนเดิมนะครับ จากที่ห่างหายกันไปเนิ่นนานนะครับ เออวันนี้ผมก็จะมารีวิว เจ้าตัว Stampede ECS นะครับ ซึ่งอาจจะมองจากกล้องนี่คือจะกลับด้านนะครับ เพราะว่าก็ไม่รู้ทำไมมันกลับด้าน นี่นะครับ นี่ เออก็ลองสะกดดูกันแล้วกัน ดูๆแล้วก็เขียนเขียนแล้วก็จะได้ Stampede ECS นะครับ อ่ะ เราก็จะมาดู นี่ครับ ตัวปืนนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ยาวๆ ลำยาวๆนะครับ ซึ่งเหมาะกับคนตัวใหญ่นะครับ ไม่เหมาะกับคนตัวเล็กอย่างผม ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าซื้อมาได้ยังไง ก็ไม่รู้สิ อ่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำส่วนประกอบต่างๆกันก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะคือปลายกระบอกปืนนะครับ นี่ก็จะเป็นรางนะครับ เอาไว้ใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆครับ นี่ก็จะเป็น เอิมนี่ครับคือไกปืน นี่ก็ไกปืนครับ นี่ก็ที่กดแมกกาซีน อยู่ไหนอยู่ไหน นี่นะครับ แค่เออเราต้อง ดึงนะครับ ดึงคือเหมือนกดให้มันถอยหลังครับ แล้วมันก็จะออกเอง นี่นะครับ ก็คือที่เล็งครับ ตรงนี้ครับก็จะรูนะครับ ก็ประมาณว่าจากรูจากตรงนี้ครับ ก็จะดูทะลุปื๊ดทะลุตรงนี้ครับปื๊ดจนถึงตรงนี้ แล้วก็เล็งนะครับ อ่ะ เอ่อ ต่อไปก็เนี่ยครับ ที่ใส่เอิ่มนี่ก็คือจะเป็นที่ใส่ เอ่อถ่านนะครับ ซึ่งถ่านทั้งหมดใช้หกก้อนครับ ซึ่งก็เมื่อเราใส่ถ่านนะครับ มันจะหนักกว่าแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ มันจะเบากว่าใส่ถ่านครับ เพราะถ้าใส่ถ่านเนี่ยครับ มีตั้งหกก้อน ผมถือที่นี่ไหลแทบจะหลุดนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างค่อนข้างหนักอยู่พอตัว อ่ะ อ่า แล้วก็มาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่มันเลื่อนเปิดปิดได้นะครับ ก็จะเอาไว้ ดูกลไกนะครับ นี่ครับ หรือว่าเราสามารถแบบบางครั้งเรายิงนะครับ แล้วลูกมันค้างอยู่ตรงนี้นะครับ คือเหมือนลูกมันไม่ไปนะครับ เราก็สามารถมาแก้ไขตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ ตรงนี้ก็จะสามารถเห็นกลไกการยิงของมันนะครับ สปริงในการยิงโดยที่บังคับโดยใช้ถ่านนะครับ เออ นี่ก็จะเป็น นี่ นี่นะครับ ดูดีๆซึ่ง เออ นี่อ่ะ นี่นะครับ ก็จะเห็นนะครับ แบบหนึ่ง จับไม่ได้สิเป็นเลย นี่นะครับ นี่ก็ เออ นี่ นี่ นี่สิ นี่ครับ ก็จะเป็น นี่ อันนี้ก็ตัวนี้คือตัวแบบ เอ่อ เอาไว้หยุดกับเปิดปิดการยิงนะครับ นี่ก็คือ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยครับ เห็นขีดไหมครับเนี่ย นี่คือตรงตรงนี้คือจะห้ามคือมันจะยิงไม่ออกนะครับ ไม่ได้ใส่แม็กแล้วก็ตามหรือจะ ใส่ลูกทุกอย่างพร้อมยิงนะครับ แต่แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ ยิงพร้อมยิงเลยนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้ถึงถึงจะเป็นพร้อมยิงนะครับ แบบนี้ถึงจะเป็นแบบ เอ่ออะไรอะเอาไว้แบบล็อกนะครับ เพื่อไม่ให้มันยิงนะครับ อ่า เราก็มาดูกันต่อ อ่ะ นี่ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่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  อุ้ย ไอ้ กล้องเลย นี่อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ นี่ก็จะเออนี่ นี่นะครับ นี่ก็นี่ นี่คือกลไกก็ให้ดูกัน แบบ เอช ดี กันไปข้างหนึ่งอ่ะ นี่ครับ อืม นี่ นี่จะเป็นรางนะครับ นี่ นี่ก็คือรางครับ อ่ะ เราก็มาดูส่วนประกอบสำคัญต่อไป นี่นะครับ นี่ก็คือสิ่งของที่เขาจะมาแถมให้ในกล่องนะครับ นี่ก็คือ เอ่อ ขาทรายครับ เอาไว้ตั้งปืนได้ กดเพื่อปลดล็อกมันก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น หน้ากากครับ นี่ หน้ากากเอาไว้ใส่กับปืนครับ เดี๋ยวสอนวิธีใส่ อีกทีหนึ่งนะครับ เขาก็จะมีแมกกาซีนนะครับ อย่างนี้แม็กเล็กนะครับ หนึ่งแม็กครับ แล้วก็จะมีแม็กใหญ่อย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นสามแม็กนะครับ เขาจะแถมมาให้สามแม็กครับ แล้วก็จะแถมลูกต่างๆนานา ซึ่งก็ ถ้าเกิดใครไม่พอนะครับ ก็ไปซื้อลูกเพิ่มก็ได้ ก็มีเพิ่มขายเพิ่มครับ นี่ เออแล้วก็ อนุวิสัยนี้กันดีกว่า แล้วก็จับมันขึ้นมานะครับ เราเห็นรางตรงนี้ไหมครับ วิธีใส่นะครับ ให้เราเนี่ยครับ ดูตรงนี้ครับ มันจะมีอีตัวบีบบีบนี่ใช่ไหม เนี่ย เห็นไหมครับ ว่ามันจะเอาไว้บีบ ให้ขั้นแรกครับ ให้เราบีบมันขึ้นมาก่อน แล้วเราก็ นี่ครับ กดไปที่รางให้มันดัง ให้มันดังกึก แป๊บนึงนะ อย่างนี้แป๊บนึงเอ๊ะ อย่างนี้ครับ ให้มันเข้ามาก่อน แล้วค่อยๆ ถูมันตึก อย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม นี่ครับ ก็เสร็จแล้วครับ เรา เราก็จะได้อย่างเงี้ยครับ เวลายิงนะครับ คือเหมือน มันเอาไว้ป้องกันครับ เวลายิงแบบ สมมติว่าเรายิงเงี้ยใช่ไหมครับ คือเหมือนฝ่ายตรงข้ามเขายิงเข้ามาครับ เขาคือเหมือนเขาพยายามจะยิงไปตรงที่หัวเราใช่ไหมครับ จะมีไอเนี้ยครับ กันให้ แต่ว่าอันนี้จะมีข้อเสียเวลาเล็งนะครับ เวลาเล็งเนี่ย คือเหมือนเราอ่ะ จะโดนในเนี้ยบังครับ ซึ่งจะอันเนี้ย ไม่แนะนำให้ใช้ สำหรับคนที่ชอบเล็ง อันเนี้ยแนะนำให้ใช้สำหรับคนที่ชอบบุก คือเหมือนสำหรับคนที่ชอบลุกนะครับ อันเนี้ยคือจะเป็นตัวเสริมแบบป้องกันได้ดี เพราะว่าถ้าเกิดเราอะ ไปใส่อันเนี้ยใช่ไหม แล้วเวลาสำหรับคนที่ชอบเล็งเนี่ย เห็นไหมครับว่าเมื่อใส่ตรงเนี้ยมันจะบัง มันจะบังทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็จะยิงไม่ได้อีก ซึ่งนั่นก็คือปัญหาครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใส่อุปกรณ์เสริมมาหนึ่งเราก็ จะยิงไม่ได้อีก เพราะว่ามันก็ ประมาณว่ามันก็จะไม่ชัดเท่ากับอันเนี้ยค่ะ มันจะไม่แม่นเท่ากับอันนี้ นะครับ อ่ะ อ่ะเราก็มาดู วิธีการใส่แม็กนะครับ ให้เราหันด้านนี้ครับ เห็นนะครับ ด้านนี้ครับ หันไปทางปลายกระบอกปืนนะครับ อ่ะ หันไปทางปลายกระบอกปืนนะครับ แล้วเราก็ใส่มันเข้าไปปึ๊บ โอเค อ้อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดเราอะไม่ได้ใส่แม็กตัวนี้เข้าไปให้มันเป็นอย่างเงี้ย แม้เราคือเหมือนถ้าเกิดเราไม่ใส่เป็นอย่างเงี้ยครับ เราจะดึงมันออกปึ๊บ ลำก็จะยิงไม่ติดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้ใส่ถ่านเอาไว้ เพราะว่าบริถ่านหมดแล้วผมก็ดึงออกไปก่อน ก็เลยไม่ใส่ถ่านไว้ให้ทดลองดู เดี๋ยวก็จะคลิปต่อไปเดี๋ยวก็จะทำแบบ ลองยิงให้ดูกัน เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นอย่างนี้ครับ ไม่มีแม็ก แม้เราจะกดให้ตรงเนี้ย ให้มันเป็นพร้อมยิงแล้วก็ตาม มันจะยิงไม่ออกสักคือ มันจะไม่ยิงครับ ต้องใส่แม็ก คือถ้าเกิดใส่แม็กอะไม่ไม่มีลูกก็ยิงได้ แต่ถ้าเกิดใส่แม็กอะ แล้ว มีลูกหรือไม่มีลูกก็ยิงได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใส่แม็กอะจะยิงไม่ได้ นะ อ่าเราก็มาดูกันต่อดีกว่า นี่มาดูนะ เออ นี่ครับ นี่คือแม็กยาว ก็ใส่ได้สิบสอง สิบแปดนัด ตามเขียนที่มันเขียนไว้เลย ซึ่งผมว่านะ ก็อาจจะได้ใส่มากกว่านั้นแหละ แต่ว่าก็แล้วแต่คนนะครับ อืม บางคนก็ ใส่แล้วมันก็ใส่สุดแค่ไหนเขาก็ขี้เกียจใส่ละ อืม นี่ครับ แม็กยาวก็ อืม แต่แม็กยาวไม่แนะนำให้ใส่นะครับ เพราะว่าแม็กยาวเนี่ย เวลาใส่ใช่ไหม ถ้าเกิดเราไปใส่ขาทรายเนี่ยปุ๊บ แล้วเราตั้งเนี่ย เนี่ยตั้งปุ๊บ เห็นไหมครับ ว่า แม็กกับขาทรายเนี่ยจะมี ความต่างจากตรงพื้นเนี่ย แค่ไม่กี่เซนเอง ซึ่งเวลาวางอะผมเคยลองแล้ว มันจะวางทำให้เนี่ย ตัวเนี้ยไปค้ำแล้วมันทำให้แม็กอะมันไม่ค่อยดีอะซึ่งผมก็แนะนำนะว่า ถ้าเกิดเราไม่เล่นอะแล้วเราตั้งทิ้งไว้อะ เราอะควรจะตั้งแบบ เราไม่ต้องมีขาทราย เราหาเบาะแล้วเราก็วางไว้ หรือแล้วแต่บางคนครับ บางคนก็ใส่ขาทรายแล้วตั้งไว้ แต่ผมแนะนำนะว่าอย่าใส่เลย เพราะบางคนเนี่ยใส่ใช่ไหมแล้วชอบเดินชน พอชนแล้วมันก็จะชอบล้มล้มล้ม ซึ่งผมเนี่ยเป็นประจำเลย ใส่แล้วมันก็จะล้มล้มเตะเตะเตะทีก็ ล้มทุกรอบ ล้มจนแบบ ผมต้องเอาเก็บเข้าใส่กล่องแล้วไปหาที่วางเลย นี่ก็เออไม่รู้สิ ตามใจชอบนะครับ แล้วแต่คนเขาจะใช้กัน นี่ อ่ะ เรามาต่อกันดีกว่า อ่ะ เราก็มาต่อ นี่เราสามารถใส่เลเซอร์ได้หลายทางครับ เออแนะนำครับทางนี้นะครับ ไม่ควรใส่อย่างรุนแรง เพราะใส่ไปคือเหมือนเนี่ยครับ เราใส่ไปประมาณว่า มันอ่ะก็เล็งไม่ดีเช่นกัน ซึ่งก็ไม่แนะนำให้ใส่ แต่รางตรงเนี้ยใส่ได้ครับ นี่ใส่มันก็จะดูเท่เลยครับนี่เห็นป่ะ เออ อันนี้นะครับ ก็มาจากรีคอนนะครับ ผมก็เคยรีวิวไปแล้ว แต่อันนั้นจะเป็นแบบรีวิวคือเหมือนรีวิวทั้งตัวปืนนะครับ ผมไม่ได้รีวิวแยก เดี๋ยวนี้ไปรีวิวเพิ่มให้ นะครับ เอ่อ นี่ อันนี้ก็สามารถใส่ไปได้ตรงนี้ได้ นี่นะ นี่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 โอเค นี่ครับ แต่อันนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ใส่ เพราะ เราคือเหมือนเรามีตัวเล็งอันนี้อยู่แล้วใช่ไหม แล้วเรามาใส่นี้ใช่ไหม เมื่อเรากดเปิดปุ๊บ ตัวเล็งเนี่ย ตัวเล็งเนี่ย ถ้าเกิดเราขี้เกียจเนี่ย อืม คือไม่ใช่สิ ไอตัวเล็งเนี่ยครับ ยิ่งไกล ระยะห่างเนี่ยคือเหมือน แต่เช่นเป็นสมมติผมเล็งใกล้ๆนี้ใช่ไหม มันก็จะเป็นจุดเล็กๆ ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่เมื่อผมแบบ คือเหมือนประมาณว่า เล็งไปที่ไกลๆเนี่ย เล็งสมมุติว่าเล็ง เล็งไปบนเพดานเนี่ยครับ เล็งไปบนเพดาน เล็งไปที่อื่นอะไรเงี้ย มันก็จะประมาณว่า อะไรนะ มันทำให้รูของเนี่ย ขยายใหญ่ขึ้น ซึ่งว่าแนะนำนะ อันนี้ไว้สำหรับ เอาไว้ส่องมากกว่านะ อันนี้แนะนำให้ส่อง มากกว่านะครับ ซึ่งผมก็ว่าส่องกันแหละดีแหละ ไม่ควรเอามาเป็นทำอย่างนี้หรอก เออนะต่อต่อต่อมาต่อกันดีกว่า รู้สึกว่าคลิปนี้จะนานที่สุดแล้วมั้งเนี่ย อืม นี่ อันนี้ก็จะมาจากรีคอนกัน เพราะว่าตัวเสริมของรีคอนใส่นี้ไม่ค่อยได้เลย นี่เรามาดูนี้กัน อันนี้เป็นอีกอันนึงที่ไม่แนะไม่แนะนำให้ใส่ อันนี้ไม่ต้องใส่ตรงไหนอ่ะจะดีที่สุดเลย เพราะตัวนี้ครับเป็นตัวเล็งที่ไร้ประโยชน์ที่สุด มันเป็นตัวเล็งที่ ไม่รู้ว่ามันจะทำสเกลขึ้นมาเพื่ออะไร เพราะว่า ทำสเกลขึ้นมามันก็ไม่มีใครเล็ง เห็นไหมครับเนี่ย อีเนี่ยมันก็คือเหมือน ม้วนเอาเสียบอย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราเล็งไปเนี่ย เข้าใจว่าคำว่าเล็งเนี่ย มันยิงไม่โดนเลย เพราะ ตัวเล็งเนี่ยห่างจากปลายกระบอกปืนโอ้โห แล้วนับรางด้วยนะ นับรางแล้วเราก็นับจากตรงเนี้ย เราต้องนับจากตรงเนี้ยยันปลายกระบอกปืนที่มันยิงออกไป แล้วเราก็ต้องนับรางอีตรงตัวรูเล็งเนี่ย จนถึงตรงเนี้ยแล้วก็ถึงรางรางถึงพื้นอีกแล้วก็ไปเล็งถึงนี้อีกโอ้โหซึ่งค่อนข้างแบบ จะใส่เลย มันก็ไม่ควรใส่มันควรใส่กับรีคอนมากกว่า อ่ะ นี่ดูอ่าโอเค ซึ่ง นี่นะครับ เออเราก็ใส่แม็กเข้าไป ใส่แม็กแล้วมันก็จะไอ้ นี่ครับ ใส่แม็กก็จะสามารถยิงได้นะครับ ซึ่งผมว่าคือไม่ใช่สิ ผมอะไม่ใส่ถ่านเอาไว้ ทำให้มันยิงไม่ได้ ซึ่งก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวก็จะทำแบบ รีวิวใส่ถ่านเลย แล้วก็จะเป็นรีวิวอุปกรณ์ต่างๆ ที่ผมยังไม่เคยรีวิวไปนะครับ อ่า วันนี้ก็ ขอขอบคุณ อ่า ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เอ่อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ